90 ทรงกระบอกทำจากโลหะที่มีสภาพต้านทาน 4 คูณ 10 กำลังลบ 7 โอห์มต่อเมตร มีพื้นที่หน้าตัด 0.04 ตารางเซนติเมตร ช่วง AB ยาว 1.5 เมตร ขณะที่มีกระแสไฟฟ้า 20 มิลลิแอมแปร์ไหลผ่านทรงกระบอกนี้ ความต่างศักย์ระหว่าง AB มีค่ากี่โวลต์ หา V โอเคนะ ก็เริ่มเข้าสูตรกันได้เลย คือตอนนี้เรามี P เอ้ย มี I แล้ว แต่เราต้องหา R ก่อน เพราะว่าที่จริงอาจจะใช้สูตร V เท่ากับ IR ตัวนี้ ดังนั้นก็หา R R เท่ากับ P L ส่วน A มันก็ไม่พ้นสูตรนี้หรอก R เท่ากับ 4 คูณ 10 กำลังลบ 7 คูณอยู่กับ 1.5 ส่วน 0.04 คูณ 10 กำลังลบ 2 ทั้งหมดกำลัง 2 แบบนี้ จะเท่ากับ 4 คูณ 10 กำลังลบ 7 คูณอยู่กับ 1.5 ส่วน 4 คูณ 10 กำลังลบ 2 คูณ 10 กำลังลบ 4 เท่ากับ เห็นไหมว่าอะไรตัดกันได้ 4 ตัด 4 แบบนี้ค่ะ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 7 ส่วน 10 กำลังลบ 6 เท่ากับ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 7 คูณ 10 กำลัง 6 ดังนั้น R ของเราจะเท่ากับ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 1 เราได้ R มาแล้วนะ ก็เอาไปแทนในสูตร V เท่ากับ IR ได้เลย เท่ากับ 20 คูณ 10 กำลังลบ 3 คูณอยู่กับ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 1 เท่ากับ 30 คูณ 10 กำลังลบ 4 V จะเท่ากับ 3 คูณ 10 กำลังลบ 3 ตอบข้อ 1